ครับ
สวัสดีค่ะ ร้านชานมลิงพ่นไฟนะคะ ที่เราได้มาเปิดที่เนี่ยเพราะว่า เราเนี่ยได้ไปเที่ยวที่บางแสนนะคะ แล้วเราก็ได้ไป กินน้ำนะคะของแฟรนไชส์นี้
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยนะคะผลิตภัณฑ์เขาอะไรคือก็คือโอเค แล้วคราวนี้เราก็เลยอยากจะมาเปิดที่สาขาชุมพรให้คนชุมพรเนี่ยได้ลอง พิสูจน์กันดูว่ามันอร่อยจริงนะคะ แล้วก็ร้านเราเนี่ยมันไข่มุกมันก็ ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ มันเป็นไข่มุกลาวา มันเป็น signature ที่ชุมพรมันยังไม่มีนะคะ แล้วก็ร้านเราเนี่ย มี signature ก็คือชานมลิงพ่นไฟ คือมันไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่า วิธีพ่นส่วนประกอบข้างบนก็ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มีนมฮอกไกโดน้ำผลไม้อะไรคือเราก็มีหมดค่ะ ร้านของเราเนี่ยอยู่ติดกับ โรงเรียนเทศบาล เป็นร้านสีดำค่ะคือดูง่ายมาก อยู่ติดกับรั้วโรงเรียนเลยค่ะ อยากคือแล้วก็อยากจะฝากก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองชิมกันนะคะว่า ความอร่อยเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าเราตั้งใจที่จะซื้อแฟรนไชส์มาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมากินกันค่ะ
จุดสังเกตหน้าร้านมีอะไรครับ
จุดสังเกตก็คือหัวลิงค่ะ หัวลิงใหญ่มากนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ
ครับโอ
ค่ะ
ค่ะ
เค
แล้วก็ร้านเรานะคะ เปิดตั้งแต่9โมงถึง2ทุ่มนะคะ แวะมาได้เลยนะคะ เวลาไหน คือว่างเวลาไหนก็คือแวะมาได้เลยค่ะ9โมงถึง2ทุ่มค่ะ เปิดทุกวันนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ